คุณผู้ชมคะมาดูกรณีนี้กันค่ะร้อนแรงไม่มีแผ่วคดียังไม่จบนะคะปรากฏว่ามีการปล่อยคลิปต่อออกมาเรื่อยๆกรณีของอดีตผู้บริหารหญิงดีกรีคือจบระดับด็อกเตอร์แน่นอนล่ะนะคะแล้วก็โปรไฟล์การทำงานไม่ธรรมดาระดับผู้บริหารบริษัทชั้นนำระดับโลกนะคะถูกดำเนินคดีเมาแล้วขับ
ค่ะ อืม อืม เห็นว่าเธอออกจากบริษัทนี้เนี่ยตั้งแต่ต้นปีแล้ว
มกราคม
แต่ว่าเหมือนเพิ่งจะมี เพิ่งจะมีผลไหมพี่กรณ์ หรือว่าสิ้นเดือนนี้นะ
เพิ่งมี เธอบอกว่าเพิ่งมีผลพ้นสภาพไปเมื่อเมษายนนะคะทีนี้เนี่ยกลายเป็นว่าพอเกิดกรณีเมาแล้วขับเนี่ยเห็นแค่นี้คุณผู้ชมก็จำได้แล้วว่าใครคลิปไหนนะคะคือสร้างวีรกรรมอาละวาดนะคะไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่นั้นควบคุมตัวนะคะก็มีการถีบเจ้าหน้าที่ออกมาปรากฏว่ามันไม่จบแค่นั้นคุณผู้ชมเธอไปออกรายการนู่นนี่ก็พูดหลายๆอย่างที่หลายคนบอกว่าเออก็ฟังแล้วดูไม่สลดสักเท่าไหร่ยังมีคลิปภาคต่อบอกว่าหลังจากที่ถีบเจ้าหน้าที่ตำรวจไปแล้วนะคะมีต่ออีกไม่สลดเลยพฤติกรรมนี้เป็นยังไงไปดูค่ะ
อ่า
มึงก็มีแค่นี้แหละ
ไม่มีสติ ไม่มีสติสัมปชัญญะ
มึงก็อ้างไปอย่างนั้นแหละมึงก็อ้างไปอย่างนั้นน่ะโถย
เออแล้วแต่คุณ
ต่างประเทศอ่ะต่างประเทศเขาเอาที่ห้าสิบที่ไหน
เราเอาเท่าไหร่ครับ เอาเท่าไหร่
มึงไม่รู้เลยหรอก
แม่นักกฎหมายนะเอาเท่าไหร่
ต่างประเทศเขาไม่เอาห้าสิบอยู่แล้ว
เออเอาเท่าไหร่อะครับ คุณก็ไม่รู้
รู้สิทำไมจะไม่รู้
โธ่ เท่าไหร่ เท่าไหร่ประเทศอะไรว่ามาเลย
กูพูดไปมึงก็ไม่รู้เรื่องหรอกสติมึงมีแค่นี้แหละ
เออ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 เหมือนกันครับสติคุณก็หมดแล้วล่ะคุณเมาแล้ว
คือเจ้าหน้าที่ตำรวจก็พยายามจะบอกว่าสติคุณไม่มีแล้วอ่ะแล้วคุณพูดอ้างนู่นอ้างนี่ที่ต่างประเทศจังเลยแต่นี่เมืองไทยนะคุณก็ต้องเคารพกฎหมายไทย
เออ เออ จริงๆ คือเท่าที่เฟิร์นทราบข้อมูลมาต่างประเทศอะเขาเอาต่ำกว่า ห้าสิบ อีกนะคะ
ใช่ค่ะอ้าวคุณผู้ชมจังหวะนี้มันเป็นคลิปต่อจากที่ถีบหน้าตำรวจใช่ไหมตอนนั้นพยายามจะเอาตัวขึ้นรถอันเนี้ยเป็นภาพในรถแล้วค่ะที่จะพาไปดำเนินคดีที่สน.ประเวศหลังจากที่ถีบหน้าไปแล้วแต่ดูเธอไม่สลดยังอวดภูมิเรื่องที่ว่าที่ต่างประเทศเขาเท่านั้นเขานี้เขาไม่ได้วัดกันที่ห้าสิบหรอกรู้ไหมเนี่ยตำรวจแล้วก็ว่าตำรวจด้วยคำหยาบคายที่เราจำเป็นที่จะต้องดูดออกไม่จบแค่นั้นนะคะยังบอกอีกว่าเธอไม่เมาถ้าเมาเนี่ยถีบหน้าไม่ได้หรอกและจะถีบอีกรอบด้วยมีอีกค่ะเอาไปดูอีกคลิปค่ะ
ถ้าเมากูไม่ถีบหน้ามึงอย่างนี้หรอก
อ๋อครับ
แล้วกูก็ถีบได้อีกด้วยมึงอย่างนั้น
อย่าถีบ อย่าอย่าอย่า
อ่าคุณผู้ชมนี่ไงก็คือ
อืม
ในรถก็ยังมีการปะทะคารม้ไปเรื่อยๆเลยนะไม่รู้ว่าผู้
โอ ใช้คำหยาบคายตลอดเลย
ใช่ใช่ใช่ค่ะซึ่งทางผู้ที่โดนกระทำต้องใช้คำนี้
ค่ะ
คือพันตำรวจโทดาราธรขจรศิลป์รองผู้กำกับห้าบกจร ท่านเป็นรองผู้กำกับที่ถูกถีบหน้าไปแล้วเนี่ยนะคะคือผู้สื่อข่าวก็ไปถามว่าท่านคลิปนี้มันหลุดออกมาอีกนะว่าบรรยากาศภายในรถระหว่างที่จับตัวขึ้นรถไปแล้วจะไปดำเนินคดียังมีการปะทะคารมอยู่เรื่อยๆมันเป็นยังไง
อืม อืม
ตัวท่านเองก็บอกว่าเรื่องนี้ไม่อยากให้สัมภาษณ์แล้วนะเพราะว่าผู้บัญชาการสั่งห้ามไว้เพราะมันอาจจะเป็นการโต้ตอบกันไปมาส่วนตัวท่านเองเนี่ยไม่มีอะไรจะพูดทุกอย่างมีหลักฐานตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานก่อนจะส่งฟ้องศาลต่อไปประเด็นที่เกิดข้อสงสัยมันมีเรื่องรถมอเตอร์ไซค์ที่ทางเนี่ยทางผู้หญิงเนี่ยทางผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะคะได้ออกไปพูดชี้แจงในรายการหนึ่งทั้งพันตำรวจโทดารธรบอกว่าในวันนั้นไม่มีรถมอเตอร์ไซค์ด้วยแล้วก็ย้ำอีกครั้งว่าทุกอย่างมันมีหลักฐานทั้งหมดค่ะส่วนอ่ะย้อนกลับไปดูคลิปเหตุการณ์ภายในรถเมื่อสักครู่ที่เราเปิดให้คุณผู้ชมดูเนี่ยนะคะถามท่านดาราธรว่ามันมันหลุดออกมาได้ยังไงเนี่ยมันเหมือนเป็นคลิปภาคต่อแล้วมันหลุดออกมาในโลกโซเชียลอย่างที่เห็นว่าเราเอามาจาก
ค่ะ
X นะคะ
เออ
ทีนี้ท่านก็บอกว่ายืนยันเลยนะตำรวจไม่ได้ปล่อยคลิปแต่ส่วนตัวเนี่ยนำคลิปไปรายงานต่อผู้บังคับบัญชาเท่านั้นดังนั้นมันก็จะอยู่ในวงของตำรวจนี่แหละค่ะแต่ก็ไม่รู้ว่าคลิปหลุดออกไปได้ยังไงตอนนี้แจ้งข้อหาไปแล้วสามข้อกล่าวหาในที่เกิดเหตุคือข้อหาเมาแล้วขับขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงานและล่าสุดแจ้งข้อหาเพิ่มก็คือการดูหมิ่นเจ้าพนักงานนะคะหลังจากที่ทางพันตำรวจโทดาราธรเคยกล่าวไว้ว่าจะดำเนินคดีในข้อหานี้อย่างแน่นอนก็คือเรื่องของการดูหมิ่นเพราะทางคู่กรณีพูดจาหยาบคายตลอดเวลาใส่ทางเจ้าหน้าที่อะค่ะ
อืม ทีนี้คดีค้างเก่าที่เคยถูกจับฐานเมาแล้วขับเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยเคยปฏิเสธบอกว่าไม่เคยโดนคดีเมาแล้วขับมาก่อนเลย
ค่ะ
ท่านพันตำรวจเอกสุรพงษ์พุทธขาวผู้กำกับการสน.ประเวศบอกว่าคดีเมาแล้วขับเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้นัดผู้บริหารคนนี้มาพบพนักงานสอบสวนในวันที่ สิบ พฤษภาคม หกเจ็ด นี้นี่แหละค่ะ เพื่อจะนำตัวส่งฟ้องศาลซึ่งคดีนี้ตำรวจเขาไปจับที่ด่านแล้วก็ตรวจวัดแอลกอฮอล์ได้ หกสิบเก้า มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ก็เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดอยู่ดี แต่ผู้บริหารคนนี้ให้การปฏิเสธบอกว่าตอนนั้นมันเป็นช่วงโควิด สิบเก้า โควิดมันระบาดอยู่ เขาก็เลยใช้สเปรย์แอลกอฮอล์ฉีดพ่นภาชนะต่างๆ รวมถึงร่างกายของเขา
คืออะไรหลายหลายคนถามว่าอะไร
แล้วแล้วก็ไปเป่า ไปเป่า ไปเป่าเครื่องวัดแอลกอฮอล์ตรงด่านน่ะ
เออ มันก็เลยมีแอลกอฮอล์ขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ
เขาอ้างว่าแบบนั้น
หลายคนก็เลยถามว่าคุณฉีดเข้าไปในปากด้วยหรือเปล่า
ก็นี่แหละพี่กรณ์ หลายคนก็ฉีดว่าถ้าเกิด เอ๊ะ ถ้าเกิดปริมาณแอลกอฮอล์มันเกินเนี่ย แปลว่าคุณต้อง ต้องกินเข้าไปด้วย หรือคุณต้องฉีดเข้าไปในปากคุณด้วยหรือเปล่า
เออฉีดเข้าไปในปากหรืออะไรหรืออะไรที่แบบเขาฉีดไปที่จานช้อนส้อมแล้วเขากินเข้าไปเหรอ
แค่ฉีดพ่นร่างกายอ่ะ แล้วไปเป่าเครื่องวัดแอลกอฮอล์
มันซึมเหรอ
มัน มันจะเข้าไปยังไงคะ ดิฉันก็นึกภาพไม่ออกเหมือนกันนะ
ค่ะ
เออ แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาบอกว่าก็ให้เจ้าหน้าที่ ส่งสเปรย์แอลกอฮอล์ไปพิสูจน์ด้วยนะอันนี้ทางตำรวจเขาก็พยายามในเมื่อผู้ถูกกล่าวหาเขาเขาสู้มาแบบนั้นเนี่ยตำรวจเขาก็อ่างั้นคุณพิสูจน์เลย
ได้
มีการแจ้งผลการตรวจโดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ของกระทรวงสาธารณสุข แต่ไม่สามารถบอกรายละเอียดได้บอกได้แค่ว่าเป็นพยานหลักฐานที่พนักงานสอบสวนใช้แจ้งข้อกล่าวหาฐานเมาแล้วขับกับผู้หญิงคนนี้ได้ ทีนี้ประเด็นทำไมสำนวนคดีนี้ตั้งแต่ปีหกห้าแล้วถึงยังไม่ส่งฟ้อง เนื่องจากว่าพนักงานสอบสวนชุดทำคดีในช่วงเวลานั้นถูกย้ายไปก่อนค่ะ
ค่ะ
ส่วนไอ้เมาแล้วขับ
เมาแล้วขับก็ฟ้อง
ก็ฟ้องใช่ไหมฮะ
ครับครับ
นี่เอาตัวไปฟ้องเมื่อไหร่ฮะท่าน
เอ่อคดีนั้นน่าจะฟ้องไปแล้วนะผมไม่ได้ดูรายละเอียดนะน่าจะเพราะมันต้องฟ้องอีกวันหนึ่งอ่าเขาประกันตัวก็ฟ้องอีกวันหนึ่งแต่ส่วนคดีเก่าเนี่ยที่ทราบมาเนี่ยอันเนี้ยเดี๋ยวเราจะฟ้องวันที่สิบพฤษภา
เมาแล้วขับเนี่ยนะ อ่า
สิบพฤษภานี้นัดไปแล้วจะไปฟ้องครับ
อืมผู้ต้องหาเขาให้การรับสารภาพไหมไอ้เรื่องคดีเก่าเนี่ย
คดีเก่า วันนี้ต้องรับสารภาพนะแต่ว่าเดี๋ยวต้องไปดูว่าวันที่สิบเนี่ยเขารับสารภาพไหม
อ่าแต่เบื้องต้นนี้ได้มีการประสานแล้วใช่ไหมฮะ
ประสานเรียบร้อยแล้วครับนัดไว้แล้วครับ
เขาเขายินดี
ได้ยินดีไป
ยินดีไป
ผมว่าก็ต้องรับสารภาพแหละเพราะอัตราโทษมันปรับ
อืม
ไม่มีเหตุผลที่จะไปปฏิเสธเพราะว่า ผลการตรวจแอลกอฮอล์มาจากนิติวิทยาศาสตร์มันมันปฏิเสธไม่ได้
อ๋อ
ผลทางนิติวิทยาศาสตร์ปฏิเสธไม่ได้พี่กรณ์
ค่ะ ก็แต่ว่าก็งงตรงที่ว่าพอย้ายกันไปแล้วก็คือไม่มีใครสานต่อเรื่องคดีนี้เลยเหรอคะ
อืม
แปลกดีค่ะ ส่วนคดีทำร้ายร่างกายตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการรวบรวมพยานหลักฐาน ถ้าพยานหลักฐานครบก็สามารถส่งสรุปสำนวนส่งฟ้องได้เลย ก็ต้องทำภายในเวลา สามสิบ วันหลังจากเกิดเหตุ จะทำให้เร็วที่สุด อ่า สน.ประเวศว่าแบบนี้นะคะ